สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะ พี่อ้อยทำเสื้อตัวนี้เนาะ พี่อ้อยทำเสร็จตั้งแต่ตอนพี่อ้อยอยู่บ้านนะคะ ที่กรุงเทพเนาะ ก็ หุ่นอยู่เชียงใหม่ ก็เลยต้อง เอาเสื้อมาด้วยนะคะ ตรงนี้พี่อ้อยทำเป็นสองชิ้นนะคะ สองชิ้นมาต่อกันนะคะ มาประกบต่อกันแล้วก็ใส่แขนนะคะ ใส่แขนก็จะเป็นแขนประมาณเลยศอกนะคะ ตัวยาวผ่าข้าง ตัวยาวผ่าข้าง อ่า ตรงดอกข้างบนนะคะ ก็จะ ช่วงบนนะคะ จะเป็นดอกตั้งขึ้นนะคะ พอถึงช่วงล่างนะคะ จะเป็นดอกที่ หัวลงมานะคะ ก็จะเห็นเนาะ แล้วพี่อ้อยขยับเข้ามาให้ดู เห็นไหมคะ ดอกข้างล่าง ข้างล่างชายจะดอกจะลงมาข้างล่างนะคะ ไม่เหมือนกับข้างบน ข้างบนนี่จะขึ้น เมื่อกี้นี่กล้องหลุดมือนะ เห็นไหมคะ เนี่ยจะเป็นดอกที่ชายลงมานะคะ ข้างบนก็จะขึ้น ก็จะไม่เหมือนกัน ตรงแขนจะเป็นแขนสามส่วนนะคะ ตัวยาว ตัวนี้พี่อ้อยถักตัวใหญ่แล้วก็ ยาวนะคะ จะได้ใส่สบายๆ จริงๆตอนนี้พี่อ้อยก็น้ำหนักลงเองเนาะ ก็ใส่แล้วก็หลวมๆเลยล่ะค่ะ แต่ก็ ชอบนะคะ สบาย ตรงข้างนะคะ ก็จะเป็น ลายที่หันหน้าออกมาทางด้านนี้ เห็นไหมคะ นี่จะตั้งขึ้น นี่จะหันออก นี่จะ ลงนะคะ ตัวแขนก็ เป็นดอกลงมาเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้ว ตัวใหญ่ๆ คอปาดนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอปาด คอก็ทำเรียบๆนะคะ ไม่ได้ทำลวดลายอะไรเนาะ เพื่อเขาจะได้รับกันกับ ตรงแขนแล้วก็ตรงชายเสื้อนะคะ เขาก็จะได้เข้ากันเนาะ ไม่ ไปคนละทางสองทางนะคะ ก็จะเหมือนกันก็คือจะเป็นคอเรียบๆ แขน เลยศอกนะคะ ตัวยาว ผ่าข้าง ตรงที่พี่อ้อยผ่าข้างพี่อ้อยก็ไม่ได้ทำลวดลายอะไรนะคะ เพียงแต่เก็บริมเฉยๆเนาะ เก็บริมธรรมดาธรรมดานะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ลายนี้ง่ายมากๆนะคะ ลายนี้ง่ายมากๆ เพราะว่าไม่ได้ต่อดอกนะคะ ถักไปเรื่อยๆ พอเราได้จนพอใจแล้ว ความยาวพอใจแล้ว ตัวกว้างใหญ่แค่ไหน เราเป็นชิ้นแรกที่เราจะทำนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็ทำอีกชิ้นหนึ่งใส่ข้างหลัง หรือว่าอีกชิ้นหนึ่งไว้ข้างหน้าก็ได้นะคะ เอามาประกบเข้าด้วยกัน ตัวนี้พี่อ้อย ตอนนั้นพี่อ้อยสั่งไหมมาพร้อมกันกับของตัวที่ทำให้พี่สาวนะ แต่ของพี่สาวเป็นต่อดอกนะคะ ของพี่อ้อยไม่ได้ต่อดอกเนาะ เนื่องด้วยเราไม่ค่อยมีเวลานะ ก็เลยทำแบบง่ายๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายกันนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ